พี่น้องมาเบิงมาเบิงมาเก็บดอกแคป่าแคป่าเนาะ
ค่ะ แมนแค่ปลา
แคป่าอยู่บ้านบ่ได้เก็บพี่น้องแต่มาเก็บแคป่าอยู่ในกรุงเทพ
มาเก็บอยู่ใส่ เนาะค่ะ
ค่ะ
ดอกแค่เอาเออ
แคป่าเข้ามาอยู่ในกรุงเทพเบิดแล้ว ตอนนี้มาเก็บแบ่งแค
แมน กำลังลนหลายเลยพี่น้องเอ้ยยามมื้อเช้าตะเดึกเดึกเด้อหลายคัก
โอ้
เอาไปกินลวกกินกับหยังแดง
ย โอ้ยเรากินกับไอ้ปนกับแจวเหรอเนาะ
อืม
หรือสิไปแกงส้มก็ได้พี่น้อง
ก็จะมาซุปกับแซ่บได้แดง
อืม
ซุปกับแซ่บโอ้ยงามค่ะ
ซุปเออเออเออซุปกับแซ่บ
แมน
โอ้โหอยู่บ้านเขาบ่บ่มีเก็บเด้อค่ะพี่น้อง
แมน
แต่ว่ามากรุงเทพเลยเห็น
เออ
ดอกแคใหญ่
เก็บซะเลย
ไปไอเก็บดอกแคใหญ่จากกรุงเทพไปกินบ้านนอกค่ะ
จ้า
อู้แดงต้นมียังหลายว่างั้นน่ะ
มันเนี่ยเหรอโอ้
มาเฮาแดง
โอ้
เขาชื่อชื่ออะไรอะหมา
โอ้มากับตัวใหญ่พี่น้อง
<laughs>
มาอยู่กรุงเทพ
มาอยู่กรุงเทพ
มาบ้านหนูแดงตัวน้อย มากรุงเทพเป็นตัวใหญ่
อืม
พนาดอกแค่กับมาหาเก็บอยู่กรุงเทพ
มาจะมามาจะมาเก็บช่วยแล้วแดง
อืมกัดกัดไหม
โอ้ยอะไรลูกแม่มาเก็บดอกแค่เอาเออน่ารักจริงๆเลยหมาตัวใหญ่ใหญ่เนาะถ้าเรา
อืม
หนูได้เข้ากล้องอ่ะ
ดึงดึงไม่อยู่นะแดงแดงเนี่ยดึงไม่อยู่นะเนี่ย
ว้ายแรงเขาเยอะ
แต่ว่าเขากระดิกหางแล้วไม่กัด
เออเออได้หนูได้เข้ากล้องเหรอลูก
ดูแดงเข้ากล้องแล้ว
อืมน่ารักนะเราเนี่ยน่ารักนะ
แก
ฮะไม่ไม่กลัวหมาเพราะที่บ้านก็เลี้ยงอยู่
ว้าย
มันไม่กัดไม่กัด
กลัว กัดไหมลูก
ไม่กัดก็ไม่เป็นไรเอามานี่มานี่โอ้มานี่มา
โอ้ยพี่น้อง
มานี่มาหนูมานี่มาเร็ว
มาลูกมาหนู
กัด
อืม
โอ้โห
โอ้
หนูอยากเล่นเหรอลูก
มานี่มามานี่มามานี่มาเร็วโอ้โอ
โอ้หนู้อยากเล่น
มานี่มา ไปมานี่มา
หาเก็บดอกแค่
เออหนูเยี่ยวไหมปวดเยี่ยวไหมโอ้
โอ้โห วันนี้มาได้เก็บแค่เอาได้เจอหนูด้วย
โอ้ เออ
หนูน่ารักจังเลย
ตัวใหญ่มากเลย
โอ้โอ้โหนั่นคาบไม้มาแล้ว
โอ้โหเขาก็อยากเล่นไงเขาอยากเล่น
ตัวนี้แข็งแรงตัวนี้แข็งแรง
อืมเขาอยากเล่นโอ้นมกินโอ้โอ้โอ้ยมานี่มาโอ้โอ้โหหนูเล่นเหรออือฮึอือหนูเล่นเขาเล่นเขานั่นเขาไม่ไม่กัด
เขาทักทายน่ะเขาอยาก
อ๋อได้ดม
เออ
เล่น
ได้ดมได้ดม
เอออือหือ
เหมือนกับไปที่บ้านอ่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้ยได้ไหมหนู
เขาอยากเล่นน่ะ เขาอยากเล่นเขาอยากให้เราหยอกเขาอย่างเงี้ย
เออ
แล้วเขาก็จะเห่าแต่เขาไม่ได้ดุนะ
โอ้โหโอ
เหมือน้เขาชวนเล่น
เออโอ้โหโอ
เนี่ย้ฝนเหลืออยู่สองใบสองโอ้สองดอกฝน
ย หนูชื่ออะไรคะเขาชื่ออะไรกันบ้างเนี่ย
ว้าย
คนนี้ชื่ออะไรเนี่ย อะไรนะ
Google
Google
ไทเลอร์
โอ้โห
Google ไทเลอร์
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไทเลอร์ Google
โอ้โห โอ้โหโอ้ยไม่ทันน้อง
ไม่ทันน้องตัวใหญ่
อืม
Google
น้องบ่หลีกหนี คอยวันเขาดาวเวียนมาที่เฮาให้คำมันสัญญาสามสิบเอ็ดธันวาหน้าหนาวปีนี้ สิได้ตาวคืนน้องยังบ่ลืมคนดี ยังคอยท่ารอวันสิ้นปีเปลี่ยนพอสอใหม่ น้องบ่ลืมสัญ
เออเจอไหมโอ้โห เขาไม่เห็น เอ้
ญา
ย เอ้ย โอ้ย มันน่ารักดีอ่ะ อืม